กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่กันที่เกม CABAL MOBILE นั่นเองครับผมในที่สุดนะครับภาษาไทยก็มากับเขาสักทีครับดูภาษาไทยจริงๆภาษาไทยจริงๆนะครับหลังจากที่รอเกาหลีมาน่าจะประมาณ2ปีได้เนาะเอาล่ะสำหรับคนที่ไม่เคยดูคลิปหรือว่าไม่รู้จักเกี่ยวกับ CABAL MOBILE มาก่อนสรุปให้ฟังสั้นๆเลยนะครับคือเกมเนี้ยเขาแทบจะยกเวอร์ชัน PC มาเลยเพราะฉะนั้นใครเคยเล่นเวอร์ชัน PC มาก่อนเนี่ยมาเล่นเกมนี้ได้เลยความรู้ส่วนใหญ่ใช้ได้หมดความเหมือนเนี่ยประมาณ 95% แต่ว่ามันจะเพิ่มพวกอำนวยความสะดวกเข้ามาไง auto อะไรพวกนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในเกมกันเลยกันละกันครับเดี๋ยวพาไปชมกันครับ อันดับแรกนะครับขอพูดถึงอาชีพก่อนเลยกันแล้วกันนะครับมีทั้งหมด8อาชีพเลยตั้งแต่เริ่มเกมนะครับซึ่งจะขอ brief สั้นๆกันแล้วกันว่าแต่ละอาชีพจุดเด่นเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับอาชีพแรกนะครับ Warrior ครับเขาบอกว่าเป็นสายบ้าพลังครับใครแบบว่าอยากโจมตีแรงๆหวดหนักๆแบบไม่ได้คิดเยอะอะไรมากอ่ะนี่เลยอาชีพนี้ครับ Warrior ครับอาชีพต่อไปครับ Blader ครับดาบคู่คิริโตะครับอันนี้บอกเลยว่าเท่มากครับผมใครที่ชอบแบบว่าคล่องแคล่วว่องไวหาตัวจับยากแบบนักฆ่าอะไรเงี้ยนะได้เลยครับผมอาชีพ Blader ครับ อาชีพต่อไป Wizard ครับผมจอมเวทนั่นเองครับ skill อลังการงานสร้างยืนอยู่แนวหลังแล้วก็ยิง damage อย่างรุนแรงตูมตามตูมตามใครเล่นนักเวทก็อาชีพนี้แหละครับ อาชีพต่อไป Frost Archer ครับผมเป็นนักธนูนั่นแหละคิดง่ายๆแค่นั้นแต่ว่าเขามี skill buff สนับสนุนด้วยนะครับ อาชีพต่อไป Frost Shielder ครับผมแค่ชื่ออาชีพก็รู้แล้วครับว่าเป็นสายแทงค์นะครับถึงแม้พลังโจมตีจะเบาแต่ค่า cri สูงมากครับ cri ทีไส้ไหลกันแน่นอน ต่อไป Frost Blader ครับก็คือเป็นนักดาบเวทครับเรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่โคตรเท่ครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยเกมแทบจะทุกเกมเลยนะไม่มีสายไหนเลยที่เป็นการโจมตีระหว่างเวทมนต์กับสายกายภาพควบคู่กันครับซึ่งอาชีพ Frost Blader แนะนำว่าอาจจะเล่นยากไปนิดนึงครับแต่ว่าเท่แล้วก็มีการโจมตีครบครันครับทั้งเวทมนต์ระยะไกลทั้งโจมตีระยะใกล้แถมยังมีพวก skill ป่วน debuff บล็อกขาลด mana หรือแม้กระทั่งเคลือบอาวุธธาตุอะไรเงี้ยก็มีเรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่เล่นยากแต่ว่าหลากหลายครับ ต่อไปครับ Gladiator ครับก็ดูจากอาวุธแล้วโคตรเท่อีกแล้วครับท่านครับไม่ได้ใช้ดาบคู่แต่เป็นคล้ายๆกับเคียวคู่นะฮะซึ่งเป็นอาชีพสายโซโล่ที่แท้ true ครับมีการสะสมเกจค่าความโกรธด้วย อาชีพสุดท้ายครับ Frost Gunner ครับใช้ปืนนั่นเองครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพยิงระยะไกลเขาบอกว่าอาชีพเนี้ยเหมาะสำหรับสายโซโล่ด้วยนะแล้วเท่านั้นไม่พอเรียกหุ่นยนต์มาขี่ได้ด้วยอะไรจะเท่ขนาดนั้น และนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆทั้ง8อาชีพนะครับถ้าเกิดพูดอะไรผิดไปก็ขอโทษด้วยเพราะบางอาชีพก็ไม่เคยเล่นนะครับอ่านเอาจากในเว็บ <laughs> ก็ส่วนตัวก็คงเล่น Wizard เหมือนเดิมนั่นแหละครับเดี๋ยวเราไปสร้างตัวละครเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับการสร้างตัวละครเนี่ยก็จะมีให้ปรับเล็กน้อยนะครับไม่เยอะมากครับก็อย่างที่บอกนะเกม Cabal เนี่ยเขามีมาเป็น10 ปีแล้วนะครับเขาก็ยกของเวอร์ชันใน PC มานั่นแหละอันนี้ก็ปรับเปลี่ยนตามอัธยาศัยนะครับ เมื่อสร้างตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาจะเข้าเกมนะครับ เขาจะมีการให้เราตั้งค่า sub password นะครับ ก็คือจะเป็น password สำรองนั่นแหละนะครับ ก็คือจะต้องตั้งด้วยนะครับ มี 4-10 หลัก แล้วแต่เราเลยนะครับ เป็นตัวเลขอย่างเดียวนะ ก็ตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เป็นรหัสผ่านชั้นที่2นั่นแหละครับ เอาละเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่านี่มันเมืองเดิมเลยนี่นา เสียงดนตรีก็แบบเดิมๆ NPC ก็ยืนอยู่แถวเดิมนะฮะ monster ก็เดิมๆ เรียกได้ว่าใครคิดถึงคาบาลออนไลน์เนี่ยควรจะต้องมาเล่น เพราะว่าท่านผู้ชมจะได้รับบรรยากาศแบบจัดหนักจัดเต็มมาก คือเกม MMO ที่ทำมาจาก PC ส่วนใหญ่อะมันจะไม่ได้เล่นเหมือนกันในเวอร์ชัน PC ไง อันนี้พูดถึงส่วนใหญ่เลยนะ มันจะมีความแตกต่างกันแบบแทบจะเป็นคนละเกมเลย แต่ว่า CABAL MOBILE เนี่ยจะเป็นหนึ่งในไม่กี่เกมนะครับที่จะยกความคลาสสิกแล้วก็ระบบต่างๆ จากในเวอร์ชัน PC เนี่ยมาไว้หมดเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเห็นแล้วก็เนี่ยหายคิดถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อเลยก็แล้วกันนะครับนะคลิกที่บริเวณด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมมีการวาร์ปไปยังสถานที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ คือไม่ต้องเดินไง เกมนี้วาร์ปเอา <laughs> วาร์ปไปวาร์ปมาหรือจะเดินเองก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ พอมันเป็นมือถือแล้วก็อย่างที่เห็นอะว่าเขาจะอำนวยความสะดวกให้มันเล่นง่ายขึ้นนะครับ มี auto มาให้เห็นไหมครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรมากมายนัก เพราะว่าคาบาวเนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว แล้วก็เปิดมาเป็น 10 ปีแล้ว อันนี้พูดถึงเวอร์ชัน PC นะครับ ซึ่งข้อมูลนะครับมันมีเยอะแยะมากมายครับ หาดูใน Google YouTube หรือว่าในเว็บไซต์เนี่ยมีเยอะแยะมากครับ เพราะฉะนั้นสงสัยเรื่องไหนผมคิดว่าในเวอร์ชั่นมือถือเนี่ยก็สามารถหาคำตอบได้แล้วทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ วางใจได้เลยครับ ข้อมูลมีเยอะมากครับ พูดถึงเรื่องการสอนของเกมนี้นะครับ จะบอกว่าเขาสอนค่อนข้างละเอียดเลย เขาจะชี้พาให้เราไปดูเป็นทีละจุดๆๆเลยครับว่าระบบใหม่เปิดมาเนี่ยแล้วมันจะต้องทำอย่างไร มีสิ่งอะไรที่จะต้องเรียนรู้บ้าง อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะสอนเรื่องของการอัปเกรด status ซึ่งในคาบาวเนี่ยก็จะมี 3 status ด้วยกันคือ Strength Index ซึ่งท่านผู้ชมไม่ต้องซีเรียสก็ได้ครับ เพราะว่ามันมีคำสั่งแนะนำกดปุ๊บมันจะอัปเกรดให้เราเลยโดยอัตโนมัติครับ ว่าเราควรจะอัปเกรดอะไรบ้าง แต่อาจจะต้องเหลือแต้มไว้บ้างเล็กน้อย เพราะว่าคาบาวเนี่ยเวลาเราใส่อุปกรณ์นะครับ มันจะมีค่า status พื้นฐานของอุปกรณ์อยู่ ถ้าเกิดว่า status ของเราเนี่ยไปไม่ถึงก็จะไม่สามารถใส่อุปกรณ์ชิ้นนั้นได้เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็วางใจได้ครับ ถึงแม้ว่าจะมีระบบ status อะไรให้อัพเองอะแต่ว่ามันก็มีระบบอัตโนมัติมาคอย guideline ให้กับเราอยู่ดีครับ เห็นไหมเวลาการต่อสู้เนี่ยสอนละเอียดยิบเลยสอนดีกว่าเวอร์ชัน PC อีกเอาพูดตรงๆเห็นไหมครับชิวๆเลยเปิด auto ก็ได้นะโจมตีก็ได้นะ ส่วนเรื่องของการอัปเกรด skill ก็เปิด skill ขึ้นมานะ พออัปเกรด skill แล้วนะครับก็อย่าลืมลากไปใส่ใน combo นะ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นโอ้โหสอนโคตรละเอียดเลย มาดูบรรยากาศการต่อสู้กันบ้างครับเขาบอกว่าให้เราฆ่าเจ้ากาลี่นะครับกาลี่มันคือไอหมาใช่ไหมผมเดินหาก่อน อยู่แถวๆนี้แหละ นี่ไงเห็นไหมมีตัว quest ขึ้นเลยครับผม ซึ่งต้องบอกว่าไงดีแต่ละอาชีพอาจจะเกิดคนละจุดกันนะเพราะนั้นก็ระวังด้วยแล้วกันครับนี่ครับโจมตีไปครับผมมันจะ combo ขึ้นมาให้เลยเห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกอะว่ามันสะดวกสบายไปที่เรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องมานั่งกด F1 F2 1 2 3 4 อะไรกันเยอะแยะมากมายแล้วแค่เรากดโจมตีเนี่ยและไอ้ skill ที่เราเซตไว้เมื่อกี้ที่เกมมันสอนอะมันก็จะออกมาตาม combo เลยครับผมชิวๆเล่นง่ายๆครับ โอ้ได้ skill มาใหม่ด้วยนะครับก็ skill เนี่ยช่วงแรกก็ได้จาก quest แหละแล้วก็เดี๋ยวหลังๆไม่ต้องหลังๆหรอกจริงๆเราไปซื้อจาก NPC ได้ใช่ไหมเรามีตังเราไปซื้อที่ NPC ก็ได้ใช่ไหมครับกดใช้เลยละกันนี่ได้ skill ใหม่แล้วนะครับมีให้ตั้งค่า dash ด้วยเอาได้อีกหน่อยก็ ถอยหลัง dash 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 เพื่อเดินใช่ไหมเพราะว่าเดินธรรมดามันช้าต้อง dash dash กันอะไรเงี้ยนะครับคิดถึงกันไหมล่ะเป็นไง dash ถอยเดินเดินธรรมดาไม่ได้ต้อง dash ครับผม ไม่งั้นช้ากว่าจะเดินถึงใช่ไหม <laughs> มอเตอร์ไซค์ก็ยังไม่มีบอร์ดก็ยังไม่มีก็ต้อง dash dash อย่างงี้ไปก่อนนะครับเล่นแป๊บเดียวเองเวล10ก็ได้ skill dash ทั้ง2อันแล้วเนี่ยชิวๆกันไปครับก็ dash กันอยู่แค่นี้แหละใครไม่คิดถึงผมคิดถึงนะไอ้พวกบรรยากาศแบบเนี้ย <laughs> ตีหุ่นฟุงหุ่นฟางกันอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่พูดถึงการตีหุ่นฟางก็น้อยลงไปเยอะแล้วนะเพราะว่าคือถ้าผมจำไม่ผิดในเวอร์ชันมือถือเนี่ยมันจะปรับให้เราเนี่ยได้ skill ง่ายขึ้นอ่ะคือไม่จำเป็นต้องไปฟาร์มที่หุ่นฟางก็ได้อ่ะมันจะไม่เหมือนในเวอร์ชัน PC ที่เราต้องไปฟาร์มหุ่นฟางแล้วให้ skill เรามันสูงขึ้นอะไรอย่างนั้นนะมันจะไม่ลำบากขนาดนั้นแหละเพราะว่ามันเป็นมือถือไงใครจะไปเปิดหุ่นฟางอีกใช่ไหมมันเสียเวลามันเสียเปลืองแบตเตอรี่ด้วยนะครับเขาคงไม่ทำกันอย่างนั้นโอเคแล้วก็จะมีส่วนของ skill ต่างๆแล้วก็มาลากใส่พวกที่เกี่ยวข้องได้นะมันก็จะขึ้นมาเลยอย่างเช่นนี้เป็น support skill จะใส่ด้านล่างก็ได้หรือว่าถ้าเกิดเป็น attack skill ก็จะเป็น combo เห็นไหม ก็เหมือนที่เกมสอนนั่นแหละใส่ดงใส่ได้หมดนะครับรวมไปถึงการอัปเกรด skill เห็นไหมมันก็อัพตรงนี้ได้เลยครับมีแต้ม skill ให้เรียบร้อยใช้ท่าไหนบ่อยท่าไหนเจ๋งก็มาอัพตรงนี้ได้เลยนะครับ บางคนอาจจะบ่นแบบว่าโหกราฟิกตกยุคมากเลยก็ย้อนกลับไปเหมือนที่ผมพูดก่อนหน้านี้ครับว่าเขายกความคลาสสิกของเวอร์ชัน PC มาใส่เพราะฉะนั้นเรื่องของกราฟิกเขาไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรมากมายนักนะครับแล้วก็เนื่องจากคนมาเล่นเยอะไงถ้ากราฟิกสวยมากไปเดี๋ยวเล่นกันไม่ไหวอีก <laughs> โอเคถ้าเกิดพูดถึงเรื่องกราฟิกนะมันปรับได้ไหมก็ได้ครับแต่ว่ามันได้ไม่เยอะไปดูที่เมนูด้านขวานะครับแล้วก็ตรง option เห็นไหมครับ นี่มันก็จะมีระยะการมองเห็นเงาเอฟเฟกต์เห็นไหมครับมันปรับได้แค่นี้ เพราะฉะนั้นก็อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลกันละกันนะครับ ส่วนเรื่องของการเพิ่มเพื่อนนะครับจะไปเล่นเป็นปาร์ตี้ระบบ clan อะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกันหมดแล้วเขาก็อำนวยความสะดวกมาอยู่ตรงนี้เลยให้มันทำง่ายมากนะครับสมมติละกันผมอยากจะ add คนนี้เป็นเพื่อนคลิกที่เขาได้เลยนะครับแล้วดูด้านบน คลิกเห็นไหม ชวนเข้ากิลด์ชวนเข้าปาร์ตี้ add เพื่อนท้า PVP ได้หมดได้หมดนะครับทำได้หมดเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนเราไม่ได้อยู่บริเวณนี้แหละบางทีแบบซอย channel เยอะไปหากันไม่เจอทำไงก็ดูด้านขวาบนก็ได้ครับเนี่ยมันจะมีเมนูใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีระบบเพื่อนอยู่ตรงนี้เราก็ทำการ search หาเพื่อนได้เลยจากตรงนี้นะครับเพราะว่าคนมันเยอะจริงๆบางทีมันหากันไม่เจอจริงๆนะครับ โอเคเรื่องสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของการค้าขายก็อย่างที่เมื่อกี้เห็นแล้วนะครับว่าพอมันมาเป็นเวอร์ชันมือถือเนี่ยมันไม่มีการดีลของตัวต่อตัวนะครับมันจะไม่เหมือน PC ตรงนี้แล้วเราจะไปขายของกันที่ไหนเดี๋ยวเล่นไปสักพักครับมันจะมีระบบตลาดกลางเปิดขึ้นมา เนี่ยผมทำ quest มาแป๊บเดียวเองเลเวลยังเวล3อยู่เลยมันมาที่เมืองหิมะแล้วใช่ไหมครับเนี่ยคุยกับคนนี้ก็ได้ครับ Agent Shop อยู่ตรงกลางเมืองหิมะเลยพอเราคุยเสร็จแล้วก็จะเป็นตลาดซื้อขายนั่นเองครับเราจะมาขายเราจะมาอะไรก็ตรงนี้ได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะไว้เพียงเท่านี้แหละเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรแล้วจริงๆคือมันเป็นเกมเก่ามากแล้วอ่ะเป็น10 ปีแล้วแค่มันทำให้กลับมาเล่นในมือถือได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นพร้อมเพิ่มอำนวยความสะดวกให้เราอีกเล็กน้อยส่วนระบบเกมที่เหลือเนี่ยเกิน 95% เหมือนเดิมหมดลงดงลงดันอะไรเงี้ยมีเหมือนกันหมดฟาร์มของหาของไปขายมันก็เหมือนเดิมอ่ะมันแค่เปลี่ยนเล็กน้อยเท่านั้นอ่ะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าใครที่เป็นแฟนคลับคาบาวจริงๆอ่ะแทบไม่ต้องดูคลิปใดๆเลยด้วยซ้ำความรู้เราฝังอยู่ในหัวกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ <laughs> แต่ก็เน้นย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็อาจจะต้องทนเรื่องของกราฟิกนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเกมที่คลาสสิกนะครับแล้วก็เรื่องของความรู้ถ้าเกิดคิดว่าแบบเฮ้ยมันไม่รู้จริงๆตรงนี้ต้องทำยังไง เปิด Google เลยครับหรือ YouTube ก็ได้ผมคิดว่ามีคนสอนหมดแล้วแน่นอนครับเพราะเกมมันเก่ามากแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีโอกาสอะไรที่ดีกับเกม CABAL MOBILE ผมก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไปเก็บเวลก่อน